Well, I'm not a crook.
สวัสดีครับพบกับผมบอมไมอามี่อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ผมเอารถคันใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ เองนะครับผมคันนี้นะครับ สภาพดีมากบอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเออคันนี้รถบ้านแท้ๆเลยครับมีประวัติการซื้อขายมีรูปการซื้อขายอย่างแน่นอนครับติดต่อเจ้าของเก่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรถยำมาหรือว่ารถชนเกิดอุบัติเหตุถ้ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่สวยหรือว่ารถทำมาแล้วผมไม่ซื้อเข้าอย่างแน่นอนนะครับแต่รถคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าสภาพใหม่ของแต่งครบแล้วราคาไม่แพงนะครับ ก็เริ่มจากของแต่งกันเลยก่อนเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยก่อนเลยฮะ Crash Bar เอส อาร์ ซี ฮะ นี่ Crash Bar เอส อาร์ ซี เพื่อนๆรู้กันดีอยู่แล้วนะครับมันจะแตกต่างจากของจีนเพราะเนื่องจากว่า เอส อาร์ ซี เนี่ยเป็นงานไทยนะครับ ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะแล้วก็ทรงสวยนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วย นะฮะของ เอส อาร์ ซี ก็ราคาอยู่ราวๆประมาณสัก เจ็ดถึงแปดพัน บาทชุดใหญ่นะฮะถ้าเราไปซื้อใน Lazada เนี่ยนะครับพวกธรรมดาประมาณ สองถึงสามพัน เนี่ยมันจะมีแค่โครงเหล็กบางๆเองนะฮะแล้วก็ ทรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ เอส อาร์ ซี เนี่ยคือจะมีช่วงวงช่วงเว้าอะไรเงี้ยหลบไฟเลี้ยวเงี้ยฮะนะครับ แล้วก็ราคาแพงพอสมควรเลยนะครับแต่คันนี้มี Crash Bar เอส อาร์ ซี มาให้อยู่แล้วฮะแล้วก็ตามท้ายอยู่ตรงที่นี่ฮะไฟหน้านะครับ ไฟสปอตไลท์โปรเจคเตอร์ครับ นี่ฮะสปอตไลท์โปรเจคเตอร์นะครับสองดวงด้วยกัน นะครับรถออกทริปจะต้องมีนะครับ touring จะต้องติดทุกคันเป็นของที่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นะครับที่จับโทรศัพท์ครับมาพร้อมกับบาร์จับโทรศัพท์นะครับ ก็คือครบชุดเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะออกทริปไม่ต้องกลัวว่าจะหลงทางครับ นะครับ เอาโทรศัพท์วางไว้หน้ารถขับได้เลยฮะหลังชิลยังไงก็โดนฝนโดนอะไรก็ไม่เปียกนะครับแล้วก็กล่องหลังนะครับเบิกใหม่ให้ลูกค้าเลยฮะนี่ครับ
Okay.
ที่ร้านเนี่ยบอกได้เลยคำเดียวว่าไม่ถอดของแต่งนะนะครับมีแต่ใส่เพิ่มให้กับให้กับลูกค้า ตามจริงแล้วคันนี้นะครับตัวรถเนี่ยนะครับมาเป็นรถเปล่าๆเลยนะครับแต่ว่าทางร้านเนี่ยนะครับใส่ crash bar ให้ใส่ไฟให้ใส่ปี๊บหลังให้นะครับเพื่อลูกค้าใช้งานนะครับก็คือ ไม่ต้องซื้อของเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะฮะบอกได้บอกได้คำเดียวเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูถังน้ำมันก่อนเลยฮะ นี่ครับ เงาวิ่งเลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบหน้าหลังเลยครับนี่ฮะ สภาพรถคันนี้สวยมาก นะครับพร้อมใช้งานด้วยแล้วรถคันนี้มาอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเองถือว่าไม่เยอะนะนะครับถือว่าไม่น้อยนะครับที่ร้านไม่เคยมีการกอไมล์เนี่ยแน่นอนนะฮะมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะครับไม่เยอะไม่น้อยผมดูผมดูที่สภาพครับถ้าสภาพสวยดูแลดีไม่เยอะผมก็รับซื้อครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่รถคันนี้มาแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เองนะครับ นี่ฮะสภาพเครื่องยนต์ก็ใสๆเลยครับ รอยแต้มออกจากศูนย์นะฮะสีเหลืองๆนะครับจุดสีเหลืองก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆอยากดูราคากันแล้วใช่ไหมครับว่ารถคันนี้สภาพสวยแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้ชุดแต่งครบแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฮะนะครับ ดาวอยู่ใช้เงินดาวอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมออกรถได้เลยนะครับพร้อมประกันภัยนะครับค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างครบหมดเลยนะครับแล้วก็ ส่งเดือนละ ถ้าถ้าถ้าเป็นสี่ปีเนี่ยจะส่งเดือนละ สี่พันสองร้อย นะครับถ้าส่งห้าปีเนี่ยส่งเดือนละประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ
Okay.
สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับรถคลาสหกห้าศูนย์และคันนี้ความแรงเนี่ยก็คือแบบว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคลาสหกห้าศูนย์ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะนะครับก็รู้มือกันอยู่แล้วว่าคาวาซากิทำรถออกมาได้แบบว่า เรื่อง torque ดีจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมจะลองขับท้ายคลิปให้ดูว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อเพจร้านได้เลยครับผม MIAMI Bike Shop สระบุรีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ที่หน้าจอไว้ให้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับอยากรู้ว่าขับขี่มันขนาดไหนไปเจอกันท้ายคลิปครับไป